ครูไม่เคยคุยกับครูบาอาจารย์ที่เป็น พระองค์นี้ค่ะแล้วอยู่ๆอะค่ะ ท่านอะพี่นงอะไปกราบท่านแล้วท่านบอกกับพี่นงว่า ซึ่งครูไม่เคยคุยกับท่านเลยเรื่องนี้ค่ะไม่เคยเอ่ยไม่เคยคุยกับใครด้วยซ้ำท่านบอกกับพี่นงว่า ไปบอก มาให้มาบอกครูค่ะ ว่าให้ครูค่ะ ทำน้ำหอม3กลิ่น กลิ่นที่3จะปังมากกลิ่นที่3จะทำให้ปังทั้งแบรนด์ ทุกคนเชื่อครูไหมพี่นงรีบโทรหาครูวันนั้นเลยพี่นงรีบโทรหาครูวันนั้นเลยแล้วครูอะพี่นงพอไม่เคยคุยกับอาจารย์เลยนะอะไรอย่างเงี้ยแต่อาจารย์ฝากนงมาบอกครูค่ะ ว่าให้ครูอะ เหมือนแบบให้ครูทำน้ำหอมกลิ่นที่3คุณเชื่อไหม ครูคิดไว้ก่อนพระอาจารย์จะบอกอีก ครูอยากทำน้ำหอมที่แทนดอกไม้ธูปเทียนมันวันหรือ2วันพี่นงก็โทรมา บอกว่าพระอาจารย์นะคะบอกให้ครูทำน้ำหอมกลิ่นที่3แล้วจะปังทั้งแบรนด์จะปังมากจะเอากี่พันล้านหมื่นล้านได้เลยอะไรอย่างเงี้ยโอ้แม่เจ้า ไม่หมู่ได้ไง สุดต้องสุดต้องไปให้สุดค่ะอีฉันก็ไปสุดเลยค่ะทีนี้เป็นน้ำหอมที่ใช้แทนดอกไม้ธูปเทียน กิ้งที่ฝ่ามือกลิ่นจะออกเป็นดอกไม้ธูปเทียนหอมมากเวลาเราขึ้นไปไหว้พระหรือในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เขาห้ามใช้ดอกไม้ธูปเทียนเราต้องใช้น้ำหอมกลิ่นนี้แทนดอกไม้ธูปเทียนแล้วสามารถนำไปถวายพระถวายพระพุทธรูปถวายพระเพื่อที่จะให้ท่านนะคะทุกคนคะ พอเราทำมาเท่านั้นแหละโอ้โห ไม่ต้องพูดถึงความปัง มันทุกทิศทางอะค่ะเงินมาทุกทิศทางทีมงานปังเพจปังรายการทีวีใหญ่ๆติดต่อมาอายุน้อยร้อยล้านทุกคนรายการอายุน้อยร้อยล้านติดจ่อมา โอ้แม่เจ้า อีฉันแบบว่ามึนงงทุกสิ่งอย่างที่มันเกิดขึ้นในชีวิตมันมาเร็วมากปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปังทั้งแบรนด์กลายเป็นว่าคนในแบรนด์ปังมากทุกคนขายมันเกิดจากการที่เรามีความเชื่อเรื่องมู เห็นอะไรหรือยังคะ ครูกำลังจะบอกอะไรคะทำไมวันนี้ครูพูดเรื่องนี้ คุณเหนื่อยมากี่ วัน กี่เดือนกี่ปี แล้วคุณเหนื่อยมาเท่าไหร่กันแล้ว ครูไม่ใช่ไม่เหนื่อยนะทุกคน ครูเหมือนพวกคุณเลย เหนื่อยมาทุกอาชีพ ทำฟาร์มปลาเป็นที่สิบสิบไร่ทำร้านอาหาร 4-5 ร้าน เป็น trader มืออาชีพสอนเทรดหุ้น forex ไม่ใช่ forex ที่มีข่าวนะจ๊ะสอนที่สถาบัน ทำอะไรอีกคะทุกคนทำโรงงานลูกชิ้นส่งออกไปลาวส่งออกไป ต่างจังหวัด ทำงานหนักมากวัวตายควายล้มนอนวันละ4 ชั่วโมง สุดท้ายเป็นไงคะผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะค่ะลิ้นซ่อมหมดเลย4 ลิ้นเส้นเลือดเป็นเส้นเลือดเทียม ผ่ารอบ2ไม่ได้แล้วขาดต่อเรียบร้อยแล้วแต่ผ่าไม่ได้หมอไม่ผ่าให้แล้วรอบ2ครูทำหนักแบบวัวตายควายล้มไม่ได้แล้ว แล้วอะไรมันจะตอบโจทย์ชีวิตคุณและชีวิตครูล่ะคะ มูไม่เป็น ก็ไม่ใช่ผิด มูเป็นก็ไม่ใช่ผิด มูคือทางลัดของจิตใจเรา ครูไม่ได้พาทุกคนงมงาย ครูไม่ได้บอกให้ทุกคนมาบูชาของขลังจากครูเพราะครูไม่มี ใครอยากมูน้ำหอมไม่มีตังครูบอกว่าให้อธิษฐานจิต ขอให้ได้มีน้ำหอมมาครอบครอง อธิษฐานขอพอขอได้แล้วบางคน ไม่ซื้อเองหรือไม่เชื่อเองอันนี้ครูช่วยคุณต่อไม่ได้ ครูไม่ได้ให้คุณหาเงินมาซื้อมาเปลืองครูให้คุณฝึกอธิษฐานจิตให้เป็น ร้องขอจากสิ่งที่มันอยู่ข้างใน เมื่อจิตเราเชื่อมากพอเมื่อจิตเราอะค่ะเดินทางที่มันถูกต้องไม่ได้ผิดทางไม่ได้ต้องการไปรัดเอารัดเอาเปรียบใครไปโกหกใครครูไม่เคยโกหกคุณครูพูดทุกอย่างจากเรื่องจริงทั้งหมดแล้วครูก็ไม่เคยบอกว่าทุกคนมูแล้วได้ครูไม่เคยบอก ครูแค่บอกว่าคุณเชื่อมากแค่ไหน คุณมีศรัทธามากแค่ไหน แค่ตัวคุณเองอะคุณเคยเชื่อตัวคุณมากแค่ไหนเอาแค่นี้ก่อนที่คุณจะไปเชื่อครูหรือเชื่อความมูคุณถามตัวคุณเองก่อนว่าคุณเชื่อตัวคุณเองมากแค่ไหน นะคะแล้วสิ่งนี้ล่ะค่ะทุกคน ที่จะนำพาคุณไปได้สุดทาง เมื่อเราเกิดความเชื่อความศรัทธาอะไรบางอย่างเราเกาะกระแสความเชื่อนี้ไปเรื่อยๆอย่าปล่อยเขาค่ะเมื่อเราได้เราเชื่อคุณไปดูดิ คนที่ไม่เคยเชื่อถูกลอตเตอรี่13งวดติดกันตั้งแต่ได้น้ำหอมไปคนที่มูมาอยู่แล้วยังไม่เคยได้โชคใหญ่พอใช้น้ำหอมถูกรางวัลที่2ได้600,000คนที่มีคนมายืมเงิน6หลัก จนตัดขาดกันไปแล้วจนไม่เชื่อว่าจะได้เงินคืนใช้น้ำหอมอธิษฐานจิตขอเขาโอนเงินมาใช้หนี้โดยไม่โทรมาบอกเลยสักคำไม่ใช่ได้ทุกคน1วาระแห่งจิต2ความเชื่อ3ความศรัทธาเพราะฉะนั้นค่ะทุกคนครูไม่ได้พวกคุณงมงายเลย แต่ครูกำลังถามพวกคุณว่าเหนื่อยกันไหม เหนื่อยกันไหมอะตามล่าหาอะไรกันอะวิ่งกันจน เหมือนหนูติดจั่นอะวิ่งวิ่งวิ่งแต่พอเขาให้ทางลัด เรากลับ เบะปาก ทำไมเราไม่รอให้มันรู้แล้วรู้รอดล่ะเหมือนครู